สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้มารีวิวกล้องถ่ายวิดีโอยี่ห้อ Panasonic นะครับ Panasonic อ่าเป็น Panasonic กล้องวิดีโอนะครับคุณผู้ชมครับรุ่น HC-V สองเจ็ดศูนย์ นะครับ ซึ่งซูมได้ไกลมากๆ เดี๋ยวผมจะซูมมาให้ดูนกนะครับ อยู่ที่ปลายยอดไม้นั่นแหละครับ ปลายโน้นเลยไกลๆเลยซูมมาครับ นี่ครับซูมได้ไกลแล้วก็ ภาพไม่แตกนะครับคุณผู้ชมครับดูเห็นนกเอี้ยง อยู่ปลายไม้ขนาดดูด้วยสายตาเนี่ยยังแทบจะมองไม่เห็นนะครับ แต่กล้องตัวนี้ ซูมมาให้เห็นเป็นนกได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะซูมเอาออกไปให้ดูนะครับ อ่าคุณผู้ชมดูครับทีนี้นี่คือดูด้วยสายตาตัวเองเห็นไหมครับ ไม่เห็นเลยนะครับมามาซูมดูครับทีนี้ อ่านั่นนะครับ อ่านกมันบินไปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ไปแล้ว แต่ว่าซูมได้ไกลจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ อ่าคุณผู้ชมก็ดูก็แล้วกันนะครับ เวลาผมซูมเอาออกไปเนี่ยซูมออกไปเนี่ยไกลมากๆครับ นี่คือกล้องวิดีโอ Panasonic HC-V สองเจ็ดศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับ ซูมได้ไกลจริง ๆ ครับ